ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle นะครับนะก็มาอีกแล้วครับผมกิจกรรม Exclusive for Thailand นะครับผมนะการอัญเชิญแห่งดวงดาวนะครับคือบอกไว้ก่อนเลยว่ากิจกรรมอันนี้มันไม่มีนะเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเรียกว่ามาแล้วคือตกใจมากพอเจอขึ้นมานะครับมาพูดในส่วนของตัวกิจกรรมดีกว่ากิจกรรมเล่นยังไงนะครับนะก็กิจกรรมครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 26 นี้นะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับก็คือการจ่ายเพชรนะครับผมและทำการสุ่มนะครับนะสุ่มเรียบร้อยครับผมเพื่อรอรับของรางวัลนะ วาคิรีครับโอกาส 1% นะครับนะรางวัลอื่นครับ 19% ฟังดูแล้วคือเตรียมตัวเกลือกันได้เลยครับโดยการอัญเชิญครับผมจะมีเงื่อนไขในการจ่ายเพชรเพิ่มนะครับผมครั้งแรก 49 ครั้งที่2 99 อันนี้ 399ก็แพงขึ้นเรื่อยๆครับหากคำนวณหมดนี้แล้วนะครับนะเบ็ดเสร็จแล้วคือขั้นสุดท้ายยังไงเราก็มีโอกาสได้มันได้แน่นอนนะเบ็ดเสร็จถ้าเกิดเราเพชรทั้งหมดมารวมกันจะเฉลี่ยประมาณ 6,000 กว่าเพชรนะครับในกรณีที่คุณยังไม่มีดาโกนิก้าจ่าย 6,000 กว่าเพชรแล้วได้ดาโกนิก้ามามันก็ถือว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจดีอยู่นะ อ่ะแน่นอนครับและถ้าเกิดในกรณีที่ได้ตัววาคิรี่ซ้ำนะครับผมก็จะได้ในส่วนของผลึกยิกซากับวาคิรี่มานะครับอย่างละ50นะ แน่นอนครับผมคุณไม่สามารถ reset ของรางวัลได้จนกว่าจะได้วาคิรี่3ดาวนะครับนะฮะ ดังนั้นนะครับนะ ก็คงต้องรอลุ้นกันทีเดียวครับอ่ะโอเคครับเรามาเริ่มสุ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะมาดูซิว่าจะออกไงเอาจริงนะถามว่าของรางวัลอันไหนที่เรียกว่าชิป กันบ้างนะครับหลักๆก็น่าจะเป็นพวกหินอัพนะครับหินอัพตั๋วนะครับนะเงินนะครับเอาจริงแม่งคือมันไม่น่าได้สักอย่างอ่ะมันมีน่าสนใจก็แค่ ของตั๋วของรางวัลนะครับนะและใกล้พวกนี้อยู่ stamina 200 กว่าถ้าช่วงต้นๆออกไวก็โอเคแต่ถ้าออกหลังๆก็คือเกลือนะครับเอาละมาดูกันดีกว่านะครับจะโชคดีแค่ไหน49แรกครับ พร้อมนะครับทุกคน ไป ออกมาเป็น โอ้โหเย็ดเค 25,000 เงินนะครับได้เงินมา 25,000 ครับไปต่ออีกทีนะครับ99ครับ จ่ายเพิ่มอีกทีนะครับ เอาละ จะออกไหม ออกไหม โอ้โหตัว skip 30 ตัว ยังเค็มอยู่เย้ย จะจบที่อันสุดท้ายไหมเนี่ย ไปต่อกันนะครับ ได้ไหมได้ไหม โอ้โหอุ้ย เป็นสลาม SSR นะครับ ดูดีขึ้นมานิดนึงแต่ยังไม่คุ้มกับที่เสียไปอยู่ดี อ่ะมาต่อกันนะครับ ความเค็มเป็นเรื่องของธรรมชาติ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย โอ้โห ตัว item ไอของขวัญนะครับของขวัญ5ชิ้น ต่อนะครับ สรุปนี่คือจะโดนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ขอก่อนได้ไหมเนี่ยขอก่อนคือคุ้ม อีกนิดนึงโอ้โห stamina 200จ่ายไป ไอ้เหี้ยจ่ายไป200สาย300กว่า จะได้ไหมเนี่ย ได้ไหม โอ้โหผนึกยิกดา60ส่วน60เศษครับพอรับได้บ้าง <coughs> เอาไปต่ออีกสักนิดนึงนะครับ ติ้งโอ้โห EXP ครับแม่งเอ้ยโคตรไม่คุ้มเลย700 <coughs> พอเหอะ เหลือห่วยแล้วอะมีแต่ห่วยโอ้โหผนึก5โคตรขาดทุนเอ้าเหลือแค่3ชิ้นแล้วครับ ออกเหอะออกเหอะพอเหอะออกก่อนเถอะมันเปลืองมันเปลือง มันเปลืองเปลืองเปลืองอายอย่าอย่า โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โหสุดท้ายก็คือโดนจริงๆจังๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเอาไปครับการันตีนะครับนะก็ เรียบร้อยครับ 6,000 กว่านะครับนะ อย่างที่บอกไปครับนะก็จะได้ในส่วนของ
我はドラコニカ。
ดาโกนิก้าไปนะครับนะถ้าเกิดใครโชคดีออกก่อนนะครับหรือมีเพชร
一応、聖ローズマリー学院の生徒だ。
คือต้องบอกไว้ก่อนว่าถามว่าคุ้มไหม
部には所属していないがな。
ต้องยืนยันไว้ก่อนว่าคุณต้องมีเพชรมากกว่า 6,000 ขึ้นนะครับนะนั่นแหละมันถึงจะได้นะครับมันถึงจะได้ดาโกนิก้ามานะก็ถือว่าถ้าเกิดใครมีดาโกนะครับใครไม่มีดาโกนะครับผมก็สามารถลงทุนได้นะครับนะ reset 1ทีประมาณนี้ อ่ะผมขอเล่นต่อสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่า49เพชรมันยังพอรับกันได้บ้าง ถ้ากดครั้งเดียวถามว่าโอเคไหมพี่ครับผมมีเพชรไม่พอ 6,000 ประมาณนี้นะเพชรไม่พอ 6,000 เนี่ยถามว่าเล่นคุ้มไหมถ้านิดหน่อยโอเคนะครับนะคือ49 กับ 99 เนี่ยพอรับได้แล้วแต่ถ้าเกิดเกินขึ้นไปเนี่ยคือเอาแค่สนุกดีกว่านะครับนะถ้าเกิดคนที่เพชรไม่ถึง 6,000 นะครับนะ สักนิดนึงเผื่อมันออก โอเคนะครับนะพอแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหโอเคครับนะประมาณเนี้ยเอาผลึกยิกดาวมาพอละพอละมากกว่านี้เดี๋ยวจะเจ็บตัวนะครับนะโอเคทุกท่านก็หวังว่ามาสนุกสนานครับผมกับการอัญเชิญแห่งดวงดาวได้นะครับนะล้อเล่นขำๆนิดหน่อยก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดจ่ายเยอะๆก็คงต้องลงทุนเอาดาโกเท่านั้นนะครับนะก็ผมก็โดนไปเรียบร้อยละ 1% นะครับนะคิดอยู่แล้วล่ะ <laughs> เอาละครับวันนี้ผมพอสมีแค่ขอตัว
セイズ魔術部がどんな部活なのか。そうね。
ลาไปก่อนนะทุกคน
変な人間が集まる変な部
เจอกันใหม่ รอบต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวไป
かしら。私を見ていればわかるでしょ。
ทำใจเกลือนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ